เกิดเป็นเกย์ ก็คงไม่คิดจะมีเมียกันแล้วมั้งครับ ถ้าไม่มีเมียก็ไม่มีลูก ถ้าไม่มีลูกแปลว่าตอนแก่เนี่ยต้องอยู่คนเดียว วางแผนกันไว้หรือยังครับ ว่าตอนแก่ จะใช้ชีวิตยังไง ความเห็นของลุงนะครับ ต้องเก็บเงินไว้ให้เยอะที่สุดครับ แล้วต้องเก็บตั้งแต่ตอนยังไม่แก่นี่แหละ เพราะถ้าแก่แล้วจะเก็บไม่ทันแล้วครับ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ยังไงก็ต้องใช้เงิน แล้วตอนนั้นพอเราอายุมากๆ ลูกก็ไม่มี เมียก็ไม่มีหวังพึ่งหลาน ถามว่าถ้าไม่มีเงินเขาจะมาดูแลเหรอครับ แต่ถ้ามีเงินซะ มีเงินที่มากพอต้องมากพอด้วยนะครับ ก็อาจจะมีตัวเลือกตัวอย่างเช่น ไปอยู่สถานสงเคราะห์คนชราดีๆ สักที่หนึ่ง อาจจะเป็นของเอกชน ซึ่งไม่ได้ถูกนะครับ สถานสงเคราะห์คนชราแบบที่มีการดูแลมีพยาบาลคอยดูแล อยู่ดีกินดีในระดับหนึ่ง จะต้องใช้เงินเยอะพอสมควรทีเดียว จ่ายครั้งแรกน่าจะเป็นล้านรายเดือนก็หลักหมื่นถึงหลายหมื่นบาทต่อเดือน แต่ถ้ามีเงินเยอะก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ใช้ชีวิตสบายๆ มีคนดูแล มีพยาบาลคอยดูแลส่วนตัวแบบนั้นโอเค ย้ำอีกทีนึง เงินต้องมากพอครับ ถึงจะทำแบบนั้นได้ 2 ถ้าไม่อยากไปอยู่แบบนั้นก็ต้องให้ลูกหลานดูแล ลูกตัดทิ้งครับ แต่หลาน มันจะมาดูแลเราเหรอ เงินครับเงิน มีเงินสักอย่าง มีสมบัติสักอย่าง มาดูแลไหม ทั้งเงินทั้งสมบัติทั้งหมดหลานได้ แลกกับการที่มาดูแลเราจนบั้นปลายของชีวิต สมบัติเราก็ไม่รู้จะให้ใครอยู่แล้วเราไม่มีลูกนี่ถูกไหมครับ หลานก็รับไป พร้อมที่จะมาดูแลไหมแบบนั้น ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าใครมีหลานรวยอยู่แล้วก็อาจจะไม่มองเงินตรงจุดนี้นะครับ อีกทางเลือกหนึ่งที่ลุงว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือ การมีคู่ชีวิตครับ คือเริ่มตั้งแต่เป็นแฟนนั่นแหละครับ แล้วก็มาเป็นคนรักหรือว่าคู่รัก แล้วพัฒนาให้ไปถึงจุดของการเป็นคู่ชีวิตให้ได้ อยู่กันด้วยความเข้าใจ อยู่กันด้วยความเห็นใจ อยู่กันด้วยความปรารถนาดีต่อกัน อยู่กันเพื่อวันที่แก่เฒ่าขึ้นมา จะได้ดูแลซึ่งกันและกันได้ แล้วน้องๆบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหยังอีกไกลนะบางคนอาจจะอายุแค่30 20 ต้นๆลุงก็เคยคิดแบบนั้นครับไม่แปลก ตอน 20 30 40 นี่ลุงยังใช้ชีวิตสนุกสนานอยู่เลยครับ แต่ถ้าเราจะวางแผนใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ย เราจะมาวางตอน 50 แล้วมันจะค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ถ้ามันมีเวลาให้กับเรา เช่น ถ้าเราเริ่มคิดตั้งแต่เราอายุ 30 หรือ 40 ต้นๆเนี่ยต้องเริ่มวางแผนละ มันก็จะมีการระมัดระวังการใช้เงินมากขึ้น เพื่อจะต้องเก็บเงินสำรองไว้ เพราะว่าถ้าเรามีชีวิตแบบนี้นะครับ ต้องยอมรับเร็วครับหวังพึ่งพาใคร มันก็ได้ไม่เต็มร้อยอะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยจะดีที่สุด ก็เลยออกมาเตือน หรือว่าออกมาเล่าสู่กันฟังเผื่อบางคนจะเริ่มตระหนักแล้วก็มีการวางแผนตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ใครมีไอเดียดีๆ หรือมีความคิดดีๆ ว่าถ้าเป็นเกย์แล้วตอนแก่เนี่ย จะใช้ชีวิตยังไง มีแนวทางไหนบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ขอบคุณครับ